สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทสีสีเงินทั้งสองเหรียญนี้นะครับท่านต่างพศนะครับ เป็นปีที่หายากอยู่ปีหนึ่งครับอีกปีหนึ่งก็หาง่ายอยู่พอสมควรครับท่านเพราะเป็นปีอีกปีหนึ่งผลิตน้อยอีกปีหนึ่งผลิตเยอะมากๆเลยนะครับท่านเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญเลยครับท่านแต่ปีนึงไม่ถึงนะครับ สองปีพศนี้ พูดง่ายๆก็คือว่าถึงจะผลิตเยอะเท่าไหร่ครับแต่ทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับวันหนึ่งนี่ผมเจอเหรียญสองบาทนี่ก็เยอะอยู่พอสมควรครับแต่ส่วนมากนี่จะเจอเฉพาะเหรียญรอสิบครับถึงเจอเหรียญรอเก้าก็ เจอเฉพาะ เหรียญตั้งแต่ปีผลิตตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นมา จนถึงปีหกศูนย์ครับเพียบเลยครับท่านสำหรับสีเงินเนี่ยหายากมากๆแล้วครับท่านแทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับ สำหรับสองปีพศนี้นะครับสองเหรียญนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาก่อนหน้านั้นครับประมาณปีกว่าแล้วครับท่านเกือบจะสองปีแล้วมาลอยแล้วครับที่ค่อยเก็บมา เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ทุกวันนี้เจอแต่ละเหรียญนี่ ยากมากครับ เดือนนึงจะเจอประมาณห้าถึงสิบเหรียญประมาณนั้นแหละครับท่าน นอกนั้นไม่มีครับเจอแต่ เหรียญ เหรียญรอเก้า เหรียญสองบาทที่เป็นสีเงินเอสีทองเท่านั้นนะครับท่านส่วนสีเงินนี่หายากมากเลยนะครับท่าน มันไม่ธรรมดาเลยนะครับถึงจะผลิตเยอะก็จริงครับสำหรับปีพศหนึ่งเนี่ย ท่านอย่าคิดว่าจะหาเจอได้ง่ายเลยนะครับถ้าท่านไม่รีบเก็บตอนนี้อนาคตในวันข้างหน้าไม่มีให้หาเก็บแน่นอนนะครับเชื่อผมเถอะ เพราะอีกไม่นานแล้ว กองกษาปณ์ก็จะยกเลิกการใช้ของเหรียญหล่อเก้าเมื่อนั้นแหละครับ สิ่งที่เราไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นทันทีคอยดูครับไม่เชื่อผมก็ลองดูคอยปูไปอีกไม่กี่ปีเนี่ยนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับเนี่ยนี่ครับ สำหรับสีทองนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะเงาเกินไปครับทั้งๆที่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทั้งคู่นะครับท่านโอเคครับเห็นชัดเจนนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองเหลี่ยมนะครับ สองขอบนะครับไม่ใช่สองเหลี่ยมครับสองขอบนะครับพูดผิดครับขอบนอกเรียบสนิทครับ ส่วนด้านในคือเป็น วงไก่ปลานะครับนี่นะครับขอบที่สองวงไก่ปลานะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะ ทั้งๆที่ยังไม่ทำการล้างก็ยังเงาวับอยู่นะครับเนี่ยเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับไม่มีรอย บุบรอยบี้ตามขอบตามมุมอะไรเลยครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้ยมีครับเหรียญ มีรอยบุบครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้นะครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสองบาทนี้ครับจะยาวกว่าเหรียญสิบบาทเยอะนะครับเนี่ย แต่คมชัดแจ๋วมากครับไม่มีการสึกหรอเลยสึกหรอเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านนี่ครับ ปีพศนี้ผลิตน้อยกว่า ผลิตน้อยนะครับเนี่ยไม่เยอะนะครับเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่สามครับท่าน สำหรับปีพศนี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือ วัดสระเกศวรวิหารนะครับ หรือว่าภูเขาทองนะครับเรียกกันง่ายๆตรงนี้ครับ ด้านล่างสุดคือสองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับท่าน มองไม่ชัดครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเกินครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่หกสิบล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน หกสิบล้านเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีตอนนี้ขยับขึ้นมาถึง แปดสิบบาทแล้วครับท่านจากห้าสิบบาทครับขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทเลยครับท่านเป็นแปดสิบบาทไปเลยนะครับสำหรับปีสองห้า สี่แปดนี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกที่เหรียญละ สิบห้าบาทถึง ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยเหรียญที่สองนี่เงาวับครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับสำหรับ สองเหรียญนี้ครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ยเงาวับมากเลยครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านรู้สึกจะมองไม่เห็นนะครับนี่มันเงาเกินไปครับ นี่ครับสองห้าสี่เก้านะครับ ส่วนทุกอย่างก็เหมือนกันครับวัดสระเกศแล้วก็ด้านล่างสองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนะครับขยับขึ้นมานิดนึงครับท่าน ยี่สิบบาทครับเป็นหกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน สำหรับข้อมูลเก่าขอให้อยู่ที่สี่สิบบาทเองนะครับเพราะผลิตเยอะมากๆเลยครับร้อยเจ็ดล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับท่านร้อยเจ็ดล้านเศษๆนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตัวที่นั้นละสิบบาทถึง สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ